ต้มเห็ดไว้ซุป สิเด็ดบักพริกไว้ คั่วพี่น้อง แล้วก็สิซุป ซุปไปกินแลง ไว้กินแลงไว้กินแลง ต้มให้มันสุกก่อน ซุปใส่บักพริกดิบแจ่วพริกดิบ โอ้ย สิได้เอาถุงมาครอบผัก ปลาดุกเหลืออยู่สี่ตัวจ้าพี่น้อง ปลาดุกเหลืออยู่สี่ตัว บักถั่วคันเอาขึ้นโซ่ใส่ตู้กะอัน ย้านเพิ่นเหี่ยว แล้วพี่น้อง แล้วมันอีหยังคือเป็นยุ่มหย่อยยุ่มหย่อย ย้านเพิ่นเหี่ยว ยายนี่ก็เลยเอาใส่ถุง ใส่น้ำไว้ จักหน่อยก็สินึ่งข้าว ไปขายแลงอีกจักหวดพี่น้อง เอากล่องข้าวคือมาโซ่ไว้ตั้งข้างหน้าคือพี่คิงพี่คิงไม่เก็บไว้ไม่ ไม่เข้าบ้านนะ ไว้ว่าสิกรอกน้ำจิ้มลูกชิ้นไว้ เหลืออยู่สองถุง อันนี้หม้อไอ้กะละมังน้ำจิ้มเอ้ยลูกชิ้น มืดเนาะพี่น้อง หม้องล้างถ้วยล้างชามก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยลูกข่อยเฮ็ดให้ เบิ่งแหน่อันนี้ก็ล้างรถก็ได้หม้องนี้ก็เป็นล้างจานนะแม่ขายของ ล้างได้สุบาทยาง <laughs> ยามมือเลอะ ขายของพี่น้อง ยามเพิ่นเลอะ ยามมัน เสอะมันเปียกมันจืด ล้าง น้ำหมู่นี่ล้าง ล้างหมูล้างปูล้างปลาแล้วก็ สิฉีดน้ำล้างไว้พร้อมเด้พี่น้องพื้นน้ำหมู่นี่ แม่งคันแม่นมันแมงวันหลายเนาะคันมีคนมาเห็นเขาก็สิบ่อยากของเฮา โอ้ย กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้ว ก็เลย มาหั่นหมูไว้ถ้าขายหมูแลง เพราะว่ายามมื้อแลงเนาะคนเลิกงานมา ขายฮอดสองทุ่มเนาะพี่น้อง ข้อยก็ จักแม่นค้านหรือแม่นมัน ก็สิมันล่ะเนาะจั่งเฮ็ด <laughs> ต้มซุป สุกไปนี่จั่งสิบ่แม่นพอลวกๆเด้ <laughs> พริกตำบักหุ่ง มีบักแตงมีบักเขืออื้อ คันเอาบักถั่วขึ้นมาวางไว้ทางนี้อั่นเพิ่นเหี่ยวเนาะเพิ่นถูกลม อันนี้ก็บ่แม่นสั่นหยังเดะพี่น้อง หมูไอ้อันนี้ปลา นี่หมูหมู หมูหมูหั่นหมูน้ำตกไว้ เพื่อว่าบ่ให้แมงวันมันตอม ก็เลยตั้งไว้จั่งซี้หั่นใส่ถาดใส่เป็นโตเป็นโตตั้งไว้ตั้งไว้พี่น้อง เวลาลูกค้ามากะ มีหม้อสองหน่วยเนาะ เฮ็ดน้ำตกหมู เออเฮ็ด ลาบปลาดุก อาชีพที่เราเคยเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดทันอยู่บ่คันยามเขามาสั่งหลายหลาย เราเคยเฮ็ดอันใดเราก็คล่องอันนั้นล่ะพี่น้อง คือเราไปเกี่ยวข้าวเราก็คล่องเกี่ยวข้าวเราเฮ็ดนาเราก็เคยเฮ็ดนาเราก็เคยเราคล่องแล้วเราก็สิ คือคล่องแล้วมันบ่มีแนวยากดอก โอ๊ย ปิดก่อน มันสุกแล้วล่ะ หอมห่วยๆเลยต้มเห็ดสด สิได้ โอ้ย ตอนนี้คือบ่ายเขากินข้าวอิ่มแล้วผู้ใดก็ได้ต่างคนต่างอิ่มแล้วก็คือช่วงบ่าย ช่วงบ่าย บ่ายโมงบ่าย บ่ายโมงบ่ายสิสองโมงไป ก็เลยเงียบเงียบบัดนี้ก็ยายนีก็สิมากรอกน้ำจิ้ม จักหน่อยสิไปนึ่งข้าว อ่าอีกจักหน่อยนี่ก็ค่ำมาก็ หวยยุ่มยำยุ่มยำเลยล่ะพี่น้อง มาสั่งแล้วก็แล่นไปมาสั่งแล้วก็แล่นหนีเฮาแหมสั่งถิ่มไว้ถิ่มไว้แล่นหนีเฮาแหม ว้ายเจ้าบ่ได้ยืนท่าเอาข้อยก็ อืมนี่ดีแล้วเนาะเออมาสั่งแล้วบ่ได้ยืบ่ได้ยืนท่าในคันยืนท่าคือกดดันเด้พี่น้องเขาเจ้าสั่งแล้วเด็กน้อยสั่งแล้วบางคนก็เดี๋ยวไปอั่นเอาอันนั้นกันเด้อเดี๋ยวไปซื้ออันนี้กันเด้อ ไปก็ฟ้าวเฮ็ดเขากลับมาก็ได้ <laughs> บ่ได้กดดันพี่น้องเอ้ยขายของอยู่กับบ้านมันก็สำบายอยู่ เพิ่นว่าเป็นตาได้บ่ล่ะได้บ่ได้ก็ว่าแต่ข้อยได้กิน <laughs> ว่าแต่ข้อยได้กินครอบครัวครอบครัวข้อยอิ่ม เฮ็ดบ่ได้มันก็จักสิเฮ็ดอิหยังล่ะพี่น้องเนาะ ก็สิได้แหน่อยู่นั่นล่ะมื้อได้มื้อบ่เนาะพี่น้อง เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> มีคนมาว่าให้ข้อยได้บ่ คือบ่ว่าขายของอาชีพเก่าข้อยดอกอาชีพเก่าข้อย แต่กี้ข้อยยังใส่รถพ่วง แล่นขายนำโรงงาน ส่ำนี้ข้อยก็กลับบ้านแล้วว่าเนาะอืมพอบ่ายโมงแล้วข้อยก็กลับเข้าบ้าน เออแต่กี้บ่ายโมงเข้าบ้าน มาอาบน้ำล้างของล้างหยังล้างรถล้างลานอน <laughs> จักคราวก็ขึ้นมาเตรียมของขึ้นรถ ไว้ พี่น้อง เฮ็ดหยังก็เมื่อยเบิดล่ะคันอยากได้ เออ เนาะ เฮ็ดเอาความสุขของเราอยู่นี่ลางเที่ยก็ข้อยก็ลอยไป หดผัก ลอยไปหดผักกันเนี่ยบ้ายลูกค้ามาดีแท้ๆร้านนี่คนโทรนำก็จนว่าได้อยู่ไสอยู่ไส <laughs> อยู่สวนผัก <laughs> เออเห็นคนว่างๆเนาะก็เข้าสวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เท่านี้แหละพี่น้องเดี๋ยวสิอั่น ไปปิดขวนบักพริกกะเลียงบักพริกน้อย สิซุปเห็ดใส่ปลาทู แค่นี้ล่ะจ้าบ๊ายบาย